สวัสดีคืนนี้ Gentle Night Gentle Mind สวัสดีค่ะ Gentle Night Gentle Mind คืนนี้เมย์อยากจะพูดถึงความรู้สึกสงบที่เกิดขึ้นเวลาได้นั่งฟังเสียงธรรมชาติค่ะ ความรู้สึกที่ต่างไปจากชีวิตประจำวันที่วุ่นวายของเรา ในโลกที่ทุกอย่างเร่งรีบ ที่ประสิทธิภาพและผลลัพธ์กลายเป็นตัวชี้วัดคุณค่าของเรา บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ขาดหายไป ความรู้สึกลึกๆว่าชีวิตควรมีมากกว่าการทำงาน การเช็คอีเมล หรือการประชุมที่ไม่มีวันจบ คืนนี้เมย์อยากจะชวนคุณมาพูดถึงการเติมเต็มจิตวิญญาณ การหล่อเลี้ยงส่วนลึกในตัวเราที่ต้องการความหมาย และก็ความงดงามนอกเหนือจากตารางประจำวัน ชีวิตประจำวันที่วุ่นวายทำให้เราหลงลืมไปว่าเราไม่ได้เป็นแค่ร่างกายที่ต้องการอาหารและการพักผ่อน หรือสมองที่ต้องการข้อมูลและการกระตุ้น แต่เรายังมีจิตวิญญาณที่ต้องการการหล่อเลี้ยงเช่นกัน แล้วอะไรคือการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ มันไม่ใช่เรื่องศาสนาหรือความเชื่อเสมอไป แต่เป็นทุกสิ่งที่เชื่อมโยงเรากับความหมายที่ลึกซึ้งกว่า ความงดงามที่สัมผัสใจ หรือช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา การเติมเต็มจิตวิญญาณ เริ่มต้นจากการให้เวลากับสิ่งที่ทำให้หัวใจของเราสั่นไหว สำหรับบางคนอาจเป็นการดื่มด่ำกับงานศิลปะ การยืนนิ่งตรงหน้าภาพวาดที่สวยงาม การฟังบทเพลงที่มันสั่นสะเทือนใจ การอ่านวรรณกรรมที่ทำให้เราหัวเราะแล้วก็ร้องไห้ไปพร้อมกัน สำหรับบางคนอาจเป็นการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ การเดินเท้าเปล่าบนหญ้าอ่อนในยามเช้า การนั่งมองพระอาทิตย์ตกที่ชายหาด หรือแค่การปลูกต้นไม้เล็กๆ และดูแลมันเติบโต สำหรับบางคนอาจเป็นการเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมและประเพณี การเรียนรู้พิธีกรรมเก่าแก่ที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน การทำอาหารตามสูตรโบราณของครอบครัว หรือการเข้าร่วมเทศกาลท้องถิ่นที่เต็มไปด้วยสีสันและความหมาย และสำหรับอีกหลายคน อาจเป็นการเชื่อมโยงกับผู้คน การนั่งสนทนาลึกซึ้งกับเพื่อนเก่า การเล่นกับเด็กๆโดยไม่มีหน้าจอมาขวางกั้น หรือการฟังเรื่องราวจากผู้อาวุโสในครอบครัว การเติมเต็มจิตวิญญาณไม่จำเป็นต้องใช้เวลามาก แต่ต้องการความตั้งใจแล้วก็การอยู่กับปัจจุบัน ลองแทรกช่วงเวลาเล็กๆในแต่ละวัน เพื่อทำสิ่งที่หล่อเลี้ยงใจคุณ อาจเป็น สิบห้า นาทีในตอนเช้าที่คุณได้นั่งจิบชา แล้วก็อ่านบทกวี สิบ นาที ระหว่างวันที่คุณเดินออกไปสัมผัสแสงแดด แล้วก็สูดอากาศที่สดชื่น หรือ สามสิบ นาทีก่อนนอน ที่คุณจะได้เขียนบันทึกความรู้สึก หรือสิ่งที่รู้สึกขอบคุณในวันนั้น ลองหากิจกรรมใหม่ๆที่ช่วยเติมเต็มจิตวิญญาณของคุณ อาจเป็นการเรียนวาดภาพ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยจับพู่กันมาก่อน การเรียนเล่นดนตรี แม้คุณจะคิดว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์ หรือแม้แต่การลองทำสมาธิ ถึงแม้จิตใจของคุณจะวอกแวกง่าย สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ความเชี่ยวชาญ แต่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างทำกิจกรรมนั้น เมื่อเราเติมเต็มจิตวิญญาณอย่างสม่ำเสมอ เราจะพบว่าความเครียดและความวิตกกังวลลดลง มุมมองต่อปัญหาในชีวิตเปลี่ยนไป ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้น และบางครั้งเราอาจพบความหมายใหม่ในงานที่ทำอยู่ทุกวัน เพราะเมื่อจิตวิญญาณของเราได้รับการหล่อเลี้ยง เราก็พร้อมที่จะให้มากขึ้น ทั้งกับตัวเองและผู้อื่น คืนนี้เมย์อยากจะชวนคุณลองถามตัวเองสักหนึ่งคำถาม อะไรคือสิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณของฉันรู้สึกมีชีวิตชีวา ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไร ขอให้คุณสัญญากับตัวเองว่าจะหาเวลาให้กับสิ่งนั้นในสัปดาห์นี้ แม้จะเพียงไม่กี่นาที ชีวิตไม่ได้วัดด้วยจำนวนลมหายใจ แต่วัดด้วยช่วงเวลาที่ทำให้เราลืมหายใจ ช่วงเวลาที่งดงามจนทำให้เราต้องหยุดชั่วขณะเพื่อดื่มด่ำกับความมหัศจรรย์ของมัน การเติมเต็มจิตวิญญาณไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย แต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตที่สมบูรณ์ เหมือนน้ำแล้วก็แสงแดดที่จำเป็นสำหรับต้นไม้ที่ต้องการเติบโต ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอให้คืนนี้คุณได้เริ่มค้นพบสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณ